สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ ของสวีเดนเนาะจ้าพี่น้องจ้า จากเล็กห่างหายไปดนอีหลีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้เล็กก็เอาภาพบรรยากาศยามเช้าๆ ก่อนเล็กไปเฮ็ดงานมาให้เบิ่งนะจ้า กับดอกไม้จ้า ดอกไม้ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้ว เขาก็สิออกผลผลิต ออกดอกเนาะจ้าพี่น้องจ้า ออกดอกช่วงหน้าซัมเมอร์ หน้าร้อนนะ ดอกก็บ่หลายจ้ะพี่น้องจ้า เพราะว่ามันร้อนเนาะจ้า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่าเขาออกดอกเนาะจ้า เล็กก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า กะเล็กก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ที่ว่าเล็กบ่ได้เข้าไปหาพี่ๆ น้องๆ เลยช่วงนี้ เพราะว่ากะมีติดงานเนาะจ้ะ หลังจากเฮาเฮ็ดงานคักๆ แล้วมันก็เมื่อยนะจ้ะพี่น้องจ้า ก็บ่ได้เฮ็ดคลิป บ่ได้เฮ็ดอิหยังออกมาเลยจ้ะ อย่าฟ้าวลืมกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> เล็กเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งยามเช้าจ้ะพี่น้องจ้า จ้ะ ช่วงนี้ก็หิมะก็เริ่มตกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เล็กสิถ่ายเบิ่งบรรยากาศ ก็มีตกสองมื้อ มื้อวานนี่แต่ฝนตกเนาะจ้ะพี่น้อง ฝนตกแล้วก็หิมะก็เริ่มออกแล้ว แต่ว่ามันก็มายังทันได้เต็มที่จ้ะพี่น้องจ้า น่าสิประมาณเดือนหน้า น่าสิเต็มที่ <laughs> จ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง เล็กเก็บภาพมาให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะพี่น้อง กับกาแฟ กาแฟกับดอกไม้สวยๆ นะคะ ยามเช้าก่อนไปทำงานจ้ะพี่น้องจ้า โอเคจ้ะพี่น้อง พากันดูแลสุขภาพเด้อจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นกะเล็กกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องจ้า เล็กบ่ได้หายไปไสดอกจ้า แต่ว่าช่วงนี้กะสิยุ่งๆ อยู่เนาะจ้ะพี่น้อง กะเล็กกะพยายามสิเฮ็ดคลิปลง แต่ถามว่าคลิปหลายอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็เฮาบ่ได้มีเวลาที่ว่าสิมานั่งตัดคลิปนะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าก็เมื่อยจากการทำงาน แล้วก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังลงเลยจ้ะพี่น้อง บ่ได้ตัดคลิปเลยจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เล็กก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบาย